ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่หกนะคะบันทึกว่าไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบข้อคิดจากพระวจนะตอนนี้ยังคงอยู่ในเรื่องราวของความรักแท้นะคะความรักแท้ต้องมีลักษณะอย่างไรวันนี้มีข้อคิดแค่สองประการหนึ่งก็คือว่าจะต้องไม่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะในความรักแท้จะต้องไม่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดเวลาที่เราเห็นคนที่เรารักเขาไปทำความผิดเนี่ยถ้าเรารักจริงๆนะคะเราจะต้องกล้าแตะเราจะต้องกล้าเตือนเราจะต้องกล้าให้สติเพื่อที่จะให้คนที่เรารักเนี่ยเขาเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมถ้าเราเห็นคนที่เรารักทำความผิดแล้วเราไม่แตะเราไม่เตือนเขาเนี่ยอย่างนั้นไม่ได้ถือว่าเป็นความรักแท้นะคะเพราะไม่ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทิศทางที่ดีขึ้นเมื่อคนที่เรารักเขาไม่ได้มีชีวิตที่ดีเขาก็จะเป็นคนที่ไม่น่ารักนะคะแล้วก็ในประการที่สองนะคะในความรักแท้เนี่ยต้องมีการชื่นชมยินดีเมื่อมีสิ่งดีเกิดขึ้นไม่เพียงแต่ไม่ยินดีเมื่อมีสิ่งร้ายแต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อมีสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีหรือมีสิ่งดีเกิดขึ้นคุณจะต้องเรียนรู้ในการชื่นชมในการยินดีนะคะมีการยกย่องมีการชมเชยกับคนที่เรารักอย่าหวงอย่าหวงคำชมเชยนะคะเพราะว่าจริงๆมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการน้ำทิพย์ชโลมใจนั่นก็คือคำชมเชยเมื่อเขาได้ทำในสิ่งดีเรียนรู้ที่จะยกย่องเมื่อคนที่เรารักเนี่ยเขาทำดีในในจุดตรงนี้นะไม่ได้หมายความถึงสามีภรรยาที่จะมาชมเชยกันเท่านั้นคุณพ่อคุณแม่ที่จะมาชมเชยลูกเท่านั้นแม้แต่เพื่อน ซึ่งกันและกันรวมไปถึงศิษยาภิบาลกับสมาชิกเนี่ยเรียนรู้ในการที่จะยกย่องแล้วก็ชมเชยเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งทำความดีมันก็จะทำให้เขาอยากที่จะดีมากขึ้นนะคะก็พระวจนะตอนนี้เดี๋ยวเรามาอธิษฐานด้วยกันเพื่อให้สำเร็จในเราแล้วก็สำเร็จในคนรอบข้างของเรานะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่หนุนใจแล้วก็เตือนสติถ้าเรารักใครเราเห็นเขาทำไม่ดีเราต้องไม่ชื่นชมยินดีในสิ่งเหล่านั้น เราต้องกล้าแตะเราต้องกล้าเตือนและในมุมตรงกันข้ามใครที่มาแตะมาเตือนเรานั่นแสดงว่าเขาอะรักเราด้วยต้องให้เราอะมีโอกาสที่จะยอมรับการปรับปรุงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงชีวิตของข้าพระองค์จะเรียนรู้ในการที่จะชื่นชมยินดีเมื่อมีการทำดีไม่หวงคำชมเชยเพื่อที่จะให้คนที่เรารักมีกำลังใจในการทำสิ่งที่ดีมากขึ้นขอให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จในชีวิตของเราสำเร็จในคริสตจักรของพระเจ้าแล้วก็สำเร็จในราชอาณาจักรของพระองค์เราขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะสวัสดีค่ะ